บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงประหลาด ดังนั้นในเวลานี้ใบหน้ามนุษย์ที่โปร่งใสนี้ก็ถูกส่งปลิวไปโดยตรงด้วยการยกมือของคินเฟง เนื่องจากมือของคินเฟงมีพลังเวทมนต์ที่ทรงพลังมาก ซึ่งสามารถโจมตีร่างกายวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ ในความเป็นจริงสิ่งที่เรียกว่าผีวิญญาณและสิ่งที่คล้ายกันนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าสัตว์ประหลาดประเภทหนึ่งในเกมไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แหล่งพลังงานเหล่านี้ดูน่ากลัวแต่ก็สามารถถูกโจมตีได้ แม้แต่หัวหน้าราชาผีระดับหลอดที่แข็งแกร่งที่สุด ความไม่เที่ยงดำและขาวก็สามารถพูดได้เพียงลดความเสียหายทางกายภาพที่ได้รับลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทางกายภาพที่ทรงพลังสามารถบังคับให้สังหารได้ ด้วยวิธีนี้คินเฟงจึงไม่จำเป็นต้องกลัวสัตว์ประหลาดตัวนี้เลย ดังนั้นในขณะนี้มือของคินเฟงจึงกระแทกใบหน้ามนุษย์ที่โปร่งแสงออกไปโดยตรง ในเวลาเดียวกันกระจกทองสำริดในมือของคินเฟงก็ระเบิดแสงจางๆอีกครั้งและใบหน้าโปร่งแสงตรงหน้าเขาที่ถูกคินเฟงปลิวไปก็ส่งเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชอีกครั้ง จากนั้นกระจกสีบรอนซ์ในมือของคินเฟงก็ดูดไปที่ใบหน้าโปร่งแสงตรงหน้าเขา ใบหน้ามนุษย์โปร่งแสงนี้ยังคงกรีดร้อง และจากนั้นใบหน้ามนุษย์โปร่งแสงนี้ก็ถูกบังคับให้ติดอยู่ในกระจกทองสำริดของคินเฟง ในเวลานี้คินเฟงก็มองไปที่กระจกทองแดงในมือของเขาด้วย ในเวลานี้ใบหน้ามนุษย์โปร่งแสงในกระจกสีบรอนซ์ในมือของคินเฟงดูเหมือนเป็นคนที่สมบูรณ์ไม่ใช่แค่ใบหน้า และฉินเฟิงยังเห็นอีกว่าบุคคลนี้ที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และใบหน้าของเขามีกลไกมากเกินไป กำลังตบกระจกทองสำริดของฉินเฟิงอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนนะว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้อยากจะออกไปจากกระจกทองสำริดที่อยู่ตรงหน้าเขา ในเวลานี้ฉินเฟิงก็มองไปที่ร่างโปร่งแสงตรงหน้าเขาด้วย อยากรู้ว่ามันพยายามทำอะไร แต่ก่อนที่ฉินเฟิงจะดูจบจู่ๆร่างสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้นด้านหลังร่างโปร่งแสงนี้ ร่างสีแดงเลือดคว้าคอของร่างโปร่งแสงที่อยู่ตรงหน้าเขา เขย่าอย่างแรงหลายครั้งจากนั้นร่างโปร่งแสงก็หายไปกลางอากาศ และในขณะนี้คินเฟงเพียงแค่จ้องตาของเขา และหลังจากที่คินเฟงกระพริบตาเขาก็เห็นว่าร่างสีแดงเลือดที่อยู่ตรงหน้าเขาเปลี่ยนไปเป็นรูปลักษณ์เดียวกันกับคินเฟงในบางจุด อย่างไรก็ตามการแสดงออกของเงาของคินเฟงนั้นแตกต่างไปจากของคินเฟงอย่างสิ้นเชิงในเวลานี้เงาของคินเฟงที่ปรากฏในกระจกทองสำริดกำลังยิ้มอยู่ ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงในกระจกทองสำริดก็พูดกับฉินเฟิงที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยว่าฉันต้องการมากกว่านี้ฉันต้องการมากกว่านี้มากกว่านี้ หลังจากพูดจบเงาของคินเฟงก็ค่อยๆจางหายไป และทันใดนั้นคินเฟงก็ค้นพบว่ากระจกทองแดงในมือของเขาถูกปกคลุมไปด้วยชั้นสีแดงเลือดและจากนั้นมันก็จมลงในทันทีคินเฟงเกือบจะพลาดไป และการ์ดข้อมูล attribute ของ mirror นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่นกัน ชื่อ กระจกสีบรอนซ์สีเลือด เกรด ปกติ ประเภท รายการดราม่า ผลกระทบ สามารถกำหนดอดีตที่ซ่อนอยู่ได้ คำอธิบาย กระจกทองแดงนี้สามารถช่วยคุณยืนยันอดีตที่ซ่อนอยู่ และเมื่อคุณยืนยันอดีตที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดแล้ว คุณจะได้รับสัญญากระดาษ เหมียวคำอธิบายนี้น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมองดูคำอธิบายที่อยู่ตรงหน้าเขา ชินเฟิงกอดไม่ได้ที่จะตัวสั่น ในขณะนี้เขานึกถึงตัวเองที่เขาเห็นในกระจกสีบรอนซ์เมื่อก่อน ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงถือกระจกไว้ในมือของเขาอย่างแน่นหนา หลังจากนั้นคินเฟงก็มองไปรอบๆสักพักจากนั้นจึงตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบต่อไปอีกเล็กน้อย ในเวลานี้ฉินเฟิงยังคงค้นหาต่อไปและในไม่ช้าก็พบสิ่งที่ค่อนข้างปกติอีกสองอย่างเช่นขวดนี้อยู่ในห้อง สองสิ่งนี้คือไม้กวาดและตู้รองเท้าสิบตู้ ในเวลานี้คินเฟงก็มองดูสองสิ่งนี้ตรงหน้าเขาด้วย ฉินเฟิงไม่ได้ใช้กระจกทองสำริดในมือของเขาเพื่อดูดอดีตที่ซ่อนอยู่ของทั้งสองสิ่งนี้ออกไปในทันที แต่ลองดูสักหน่อย ในเวลานี้คินเฟงได้เปิดการ์ดข้อมูลคุณลักษณะของไม้กวาดทั้งสองและตู้รองเท้า ชื่อ ด้ามกวาดทำจากเส้นผม เกรด ปกติ ประเภท รายการดราม่า ผลกระทบ ไม้กวาดที่ทำจากขนนี้นุ่มเกินไปและอาจไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกธรรมดาได้ คำอธิบาย ว่ากันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกจักรพรรดิทิ้งไว้ค้างคืนในพระราชวังและเธออาศัยอยู่ในห้องรับแขกนี้ แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และการฆาตกรรมที่คุณต้องพบนั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ดังนั้นโปรดอย่าไปสนใจกับเรื่องที่ผ่านๆมาเป็นเวลานานแล้ว อัญประกาศเดี่ยวเปิดว่าไง คำอธิบายนี้เกี่ยวกับอะไร ชินเฟิงมองไปที่ไม้กวาดที่ทำจากเส้นผมตรงหน้าเขา และคิดกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินสามร้อยตำลึง และเมื่อคินเฟงคิดแบบนี้เขาก็เปิดการ์ดข้อมูลคุณสมบัติในตู้รองเท้าข้างๆเขาด้วย ชื่อ ตู้รองเท้ามีกระดูก บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สิ่งแปลกประหลาด เกรด ปกติ ประเภท เกี่ยวข้องกับละคร ผลกระทบ กระดูกที่เคยอยู่ในนั้นได้ถูกกำจัดไปนานแล้ว แต่บางทีคุณอาจพบพวกมันอีกครั้งในทางใดทางหนึ่ง คำอธิบาย แม้ว่าคุณจะพบกระดูกเหล่านี้แต่ก็ไม่สมเหตุสมผลเพราะเจ้าของของพวกเขาได้ตกลงกันแล้ว และจะไม่มีใครเชื่อกระดูกที่คุณพบ นี่ทำให้ฉันต้องยืนดู ชินเฟิงขมวดคิ้วเขารู้สึกเสมอว่าคำอธิบายของสองสิ่งนี้ตรงหน้าทำให้เขารู้สึกอึดอัดมาก ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงใส่ไม้กวาดที่ทำจากผมไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เพราะไม้กวาดที่ทำจากเส้นผมนี้ไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกทั่วไปบางอย่างได้ แต่บางทีก็สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ผิดปกติบางอย่างได้ และตู้รองเท้าที่มีกระดูกนี้ไม่มีความหมายเช่นนั้น ในมุมมองของคินเฟงตู้รองเท้าที่มีกระดูกนี้ดูเหมือนจะไม่มีความหมาย ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็ค่อยๆเข้าใกล้กระจกทองแดงสีเลือด เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ในมือของเขาและวางมันลงบนตู้รองเท้า และในขณะนี้ตู้รองเท้าที่มีกระดูกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ในเวลานี้ฉินเฟิงยังเห็นใบหน้ามนุษย์โปร่งแสงอีกใบหน้าหนึ่งโผล่ออกมาจากตู้รองเท้าที่มีกระดูกและพยายามโจมตีฉินเฟิง ฉินเฟิงจากไปและยกมือขึ้นทุบใบหน้ามนุษย์ที่โปร่งแสงจนสลายไปด้วยหมัดเดียว จากนั้นยกกระจกในมือขึ้นแล้วดูดเข้าไป และเหมือนเมื่อก่อนร่างสีแดงเลือดที่ดูคล้ายกับคินเฟงมากก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังร่างโปร่งแสงนี้ จากนั้นสิ่งที่เห็นได้ก็คือร่างโปร่งแสงนี้หายไปทีละชิ้น และในที่สุดก็ถูกร่างสีแดงเลือดที่อยู่ข้างหลังเขากลืนกินไปจนหมด และหลังจากกินผีโปร่งแสงนี้แล้ว รูปร่าง อัฟเฟ่ สีแดงเลือดก็ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และตอนนี้มีเพียงครึ่งบนของร่างกายเท่านั้นที่ปรากฏในกระจกสีบรอนซ์ มากกว่านี้ฉันต้องการมากกว่านี้ คนที่ดูเหมือนคินเฟงทุกประการก็มองไปที่คินเฟงตรงหน้าเขาในกระจกและพูดว่าให้ฉันเพิ่มอีกแล้วฉันจะตอบแทนคุณ หลังจากพูดจบคราวนี้คนอย่างคินเฟงไม่ได้หายไปอีกต่อไปแต่ยืนอยู่บนกระจกทองสำริดจ้องมองตรงไปที่คินเฟงที่ถือกระจกทองสำริด และฉินเฟิงมองไปที่เงาตรงหน้าเขา ยิ้มแล้วพูดว่าลองดูสิแต่ฉันคิดว่าไม้กวาดนี้มีประโยชน์ ฉันจะมอบให้คุณเมื่อฉันแน่ใจว่ามันไม่มีประโยชน์ ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็เพิกเฉยต่อความคิดของเขาในกระจก และวางไม้กวาดที่ทำจากผมลงในกระเป๋าเป้ของเขาโดยตรง จากนั้นฉินเฟิงเริ่มมองไปรอบๆโดยมีกระจกสีบรอนซ์อยู่ในมือของเขา ในห้อง สี่ร้อยหก นี้มีหลายสิ่งที่สามารถกระตุ้นและค้นหาได้ จนกระทั่งคินเฟงพบกระจกบานใหญ่ กระจกแตกแต่ยังมีกระจกชิ้นเล็กๆเหลืออยู่บนกรอบกระจกบานใหญ่ ฉินเฟิงเดินขึ้นไปที่กรอบกระจกยื่นมือออกไปแตะกรอบกระจกและเปิดการ์ดข้อมูลคุณสมบัติของมัน ชื่อ กระจก เกรด ปกติ ประเภท เกี่ยวข้องกับละคร ผลกระทบ มีความพิเศษอยู่ในกระจกนี้หากคุณให้บางสิ่งกับเขาเขาจะมอบสิ่งเดียวกันให้กับคุณเช่นกัน คำอธิบาย มันดูเหมือนกระจกธรรมดาธรรมดาอย่าไว้ใจคนที่อยู่ในนั้นเขาจะไม่ให้ใบเสนอราคาที่ถูกต้องแก่คุณ ในเวลานี้คินเฟงรู้สึกสงสัยเล็กน้อยกับคำอธิบายนี้ เนื่องจากคำอธิบายก่อนหน้านี้ทำให้เขาเข้าใจผิด ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงก็รู้สึกว่าเขาควรจะขัดแย้งกับคำอธิบายนี้ สิ่งที่เขาพบอีกครั้งฉินกำลังคิดเกี่ยวกับมันในสมองของเขาเอง และเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาต้องค้นหา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่คินเฟงต้องการมากที่สุดในตอนนี้และนั่นคือกุญแจไขตู้เสื้อผ้าในห้อง สี่ร้อยสี่ ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงก็พบตู้เสื้อผ้าในห้อง สี่ร้อยหก แล้วจึงเดินไป ในเวลานี้ฉินเฟิงยังพบกุญแจจากตู้เสื้อผ้าที่หล่นลงมา และมีกุญแจอันหนึ่งสอดเข้าไปในล็อก ฉินเฟิงเพิ่งดึงกุญแจออกมาจากรูกุญแจ และไม่ได้พยายามเปิดตู้เสื้อผ้าตรงหน้าเขา เพราะสิ่งที่ฉินเฟิงรู้ก็คือกุญแจส่วนใหญ่เป็นของใช้สิ้นเปลืองจริงๆ เมื่อล็อกหรือประตูบานใดบานหนึ่งเปิดขึ้น กุญแจจะถูกนำมาใช้ ดังนั้นกุญแจคินเฟงจึงเปิดตู้เสื้อผ้า สี่ร้อยหก ได้จริงๆ จากนั้นกุญแจที่อยู่ตรงหน้าเขาก็หายไป และคินเฟงอาจไม่พบสิ่งใดจากตู้เสื้อผ้า ในเวลานี้ฉินเฟิงก็หยิบกุญแจและเดินไปหน้ากระจกด้วย จากนั้นฉินเฟิงก็ยื่นมือออกมาฉินเฟิงวางกุญแจไว้บนฝ่ามือแล้ววางไว้หน้ากระจก ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชายในกระจก ในเวลานี้เช่นเดียวกับที่เขียนไว้ในการ์ดข้อมูลคุณลักษณะ เมื่อคินเฟงวางมือไว้หน้ากระจกตรงหน้ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น มือบางๆโผล่ออกมาจากกระจกขั้นแรกให้วางกุญแจไว้ในฝ่ามือของคินเฟงจากนั้นจึงคว้ากุญแจอีกอันไว้ในฝ่ามือของคินเฟง ในเวลานี้คนในกระจกต้องการนำกุญแจในมือของคินเฟงกลับเข้าไปในกระจกของเขาเอง แต่ในเวลานี้ฉินเฟิงโยนกุญแจในกระจกเข้าไปในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของเขา และในขณะเดียวกันก็คว้ามือเข้าไปในกระจก แขนที่คว้าโดยคินเฟงก็เริ่มต่อสู้อย่างรุนแรง แต่ก่อนที่มันจะหลุดออกมาทันใดนั้นคินเฟงก็วางกระจกสีบรอนซ์ไว้ในมือของเขา และจากนั้นก็คว้าแขนที่สั่นอย่างรุนแรงอย่างสิ้นหวัง อะไร มีเสียงคร่ำครวญอันน่าสังเวชดังขึ้นจากเศษกระจกอีกครั้ง และคินเฟงเพิกเฉยต่อเสียงคร่ำครวญที่รุนแรงของมันโดยสิ้นเชิง และปล่อยให้ตัวเองอยู่ในกระจกทองสำริดทำในสิ่งที่เขาทำ หลังจากนั้นไม่นานคินเฟงก็ยกกระจกทองสำริดในมือของเขาขึ้นมา ในเวลานี้ร่างโปร่งแสงปรากฏขึ้นอีกครั้งในกระจกทองสำริดอีกครั้ง และในเวลานี้ร่างนี้ก็ถูกจับโดยรัฐมนตรีของกระจกทองสำริดเช่นกัน และคราวนี้คินเฟงสีแดงเลือดนั้น และฉินเฟิงสีแดงเลือดในกระจกสีบรอนซ์ก็ถือมีดอยู่ในมือของเขา และแทงตรงเข้าไปในร่างของร่างโปร่งใสที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นร่างนั้นก็ล้มลงกับพื้น และคินเฟงก็ยืนขึ้นในขณะที่มองดูตัวเองในกระจกสีบรอนซ์ จากนั้นเดินไปหาคินเฟงที่อยู่ตรงหน้าเขาทีละก้าว เมื่อรู้ว่าใบหน้าของคินเฟงในกระจกสีบรอนซ์ก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น และในที่สุดมันก็ทับซ้อนกับพื้นผิวกระจกของกระจกสีบรอนซ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาโดยสิ้นเชิง ในเวลานี้คินเฟงมองไปที่เขาและขมวดคิ้ว คินเฟงไม่รู้ว่าใครอยู่ในกระจกทองสำริดแต่คินเฟงมีความรู้สึกพิเศษอยู่เสมอว่าผู้ชายคนนี้คือตัวเขาเอง แม้ว่าคินเฟงสีแดงเลือดในกระจกสีบรอนซ์นี้จะดูดุร้าย ดุร้ายและชั่วร้ายมากกว่าคินเฟงมาก แม้แต่คินเฟงก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาแตกต่างจากผู้ชายคนนี้เล็กน้อย แต่ฉินเฟิงมักจะรู้สึกเสมอว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเขา และดูเหมือนว่าเขายังสามารถเชื่อมต่อกับหัวใจของเขาได้ ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงได้พิจารณาสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาเล็กน้อย ในเวลานี้มีหลายสิ่งอยู่ตรงหน้าคินเฟงและยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นผ้าขี้ริ้ว และส่วนใหญ่สกปรกมากและไม่สามารถกระตุ้นแผนการได้ และฉินเฟิงยังใช้ไม้กวาดที่ทำจากเส้นผมในมือกวาด และดูเหมือนว่าจะค้นพบสิ่งมีชีวิตพิเศษบางอย่าง ในเวลานี้ไม้กวาดในมือของคินเฟงไม่สามารถกำจัดฝุ่นบนพื้นได้เมื่อคินเฟงใช้ไม้กวาดเขายังคงพบเบาะแสบางอย่าง เมื่อคินเฟงกวาดพื้นเห็นได้ชัดว่าฝุ่นบนพื้นไม่สามารถกวาดออกไปได้ แต่เมื่อคินเฟงกวาดไม้กวาดที่ทำจากเส้นผมในสถานที่พิเศษบางแห่ง เขาก็พบสิ่งแปลกๆ แม้ว่าฝุ่นในสถานที่เหล่านี้จะไม่ได้ถูกกวาดออกไป แต่เมื่อไม้กวาดของคินเฟงกวาดไปรอยเท้าสีแดงเลือดคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงจุดนั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งเดิมทีมีรอยเท้าอยู่ที่นี่แต่ถูกฝุ่นปกคลุมหลังจากผ่านไปนาน ศูนย์ขอดอกไม้ มันบังเอิญว่าไม้กวาดในมือของคินเฟงสามารถกวาดสิ่งสกปรกพิเศษออกไปได้ ดังนั้นคินเฟงจึงกวาดรอยเท้าพิเศษนี้ออกไป ฉินเฟิงบังเอิญเดินตามรอยเท้าคู่นี้และเดินไปในทิศทางอื่น ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงยังคงกวาดพื้นด้วยไม้กวาดในมือขณะเดิน ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงจึงค่อยๆค้นพบว่ารอยเท้าบนพื้นค่อยๆกลายเป็นร่องรอยขององค์การลากและไม่ใช่รอยเท้าที่บริสุทธิ์อีกต่อไป ในเวลาต่อมาเครื่องหมายบางอย่างที่เกิดจากการกดฝ่ามือลงบนพื้นก็ปรากฏขึ้น โอ้แปลกยังไงล่ะ ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงจึงเดินไปจนสุดประตูและกวาดไม้กวาดไปที่ประตู ดังนั้นคินเฟงก็กวาดไม้กวาดลงบนพื้นและจากนั้นคินเฟงก็ใช้ไม้กวาดตบประตูด้วย จะเห็นได้ว่ามีรอยนิ้วมืออยู่ที่ประตู ดังนั้นคินเฟง จึงไม่ได้เปิดประตูต่อหน้าเขาต่อไป แต่มองไปรอบๆอย่างแปลกประหลาด ตกลง เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องนี้ ฉินเฟิงเริ่มยึดตามข้อมูลที่เขาได้รับ เช่นเดียวกับคำใบ้ที่ทำด้วยตัวเองในกระจกทองสำริด ในเวลานี้คินเฟงก็เข้าใจสถานการณ์บางอย่างในเวลานี้อย่างคร่าวๆ น่าจะเป็นกษัตริย์หรือคนลึกลับคนอื่นๆที่หลอกสาวที่นี่แล้วพยายามบีบคอเธอจนตายและเมื่อรู้ว่าเธอยังไม่ตายเขาก็แทงอีกครั้ง หลังจากทำมีดแล้วพวกเขาก็คิดว่าหญิงสาวคนนั้นตายแล้ว แต่หญิงสาวไม่ได้ตายจริงๆแต่ลุกขึ้นตามรอยเลือดไปที่ประตูสาม บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด การต่อสู้ ในเวลานี้คินเฟงก็เห็นมันเช่นกันในเวลานี้ร่องรอยไปจนสุดประตูและมีรอยมือสีแดงเลือดหลายรอยอยู่บนแผงประตู ดูเหมือนว่าหญิงสาวคลานไปที่ประตูในตอนท้ายและเอามือทุบประตูที่อยู่ตรงหน้าเธอต่อไป แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเปิดประตูล็อก สุดท้ายหญิงสาวก็ตายที่นี่ จนกระทั่งร่างกายถูกกำจัดออกไป เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างผิดปกติ ทันใดนั้นคินเฟงก็ค้นพบปัญหาในเวลานี้ ถ้าหญิงสาวตายแบบนี้ศพคงถูกกำจัดอย่างรวดเร็วแน่นอน ทำไมกระดูกถึงถูกเก็บไว้ในตู้รองเท้า หกร้อยสี่สิบสาม ล่ะ จู่ๆฉินเฟิงก็มองไปที่ตู้รองเท้าตรงหน้าเขาแล้วพูดว่า ถ้ากษัตริย์เป็นฆาตกรมันก็ง่ายเกินไปที่จะทำความสะอาดศพและปิดผนึกมันไว้ กล่าวคือการตายของหญิงสาวอาจไม่ได้เกิดจากพระราชา อาจจะเป็นอย่างอื่น ฉินเฟิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมองไปที่ประตูตรงหน้าเขา ในเวลานี้ฉินเฟิงยังยื่นมือออกไปเพื่อปลดล็อกประตู จากนั้นเดินตามรอยประทับบนพื้น เลียนแบบวิถีชีวิตของหญิงสาวในเวลานั้น คุกเข่าลงและพยายามตบรอยมือเปื้อนเลือดบนประตู และเกือบจะในเวลาเดียวกันคินเฟงรู้สึกเย็นชาเมื่ออยู่รอบตัวเขา ทันใดนั้นประตูที่อยู่ตรงหน้าเขาก็กลายเป็นน้ำแข็ง และร่างของคินเฟงที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นก็ยืนอยู่ข้างๆเขา แต่ในตำแหน่งที่ฉินเฟิงอยู่ตอนนี้ มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเลือดออก มือของหญิงสาวยังคงทุบประตูที่อยู่ตรงหน้าเธออย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่แตกต่างจากเมื่อก่อนคือคราวนี้ เด็กผู้หญิงเปิดประตูต่อหน้าเธอ และจากนั้นก็มีความหวังปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหญิงสาว ในเวลานี้หญิงสาวคลานออกมา แต่ก่อนที่หญิงสาวตรงหน้าเขาจะจากไป ทันใดนั้นฉินเฟิงก็เห็นชายร่างผอมมากปรากฏตัวต่อหน้าเขา มันคือสจวตคนเก่าของวังแห่งนี้ เขาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยใบหน้าที่มืดมนและโหดร้าย ในเวลานี้ฉินเฟิงยังสังเกตเห็นว่าพ่อบ้านเฒ่าคนนี้ต้องเป็นผู้ร้ายตัวจริงที่ฆ่าหญิงสาวคนนั้น แต่เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมสาวที่ควรจะตายหน้าประตูจึงเดินออกไปพบแม่บ้านเฒ่าหน้ามืดมน ในเวลานี้แม่บ้านเฒ่าคว้าผมของหญิงสาวแล้วลากเธอเข้าไปในห้อง สี่ร้อยสี่ เมื่อเปิดประตูกุญแจและรูกุญแจเปื้อนเลือดจากมือแม่บ้านเก่า ดูเหมือนว่าคราบเลือดที่คินเฟงพบก่อนหน้านี้มีรอยเปื้อนในเวลานี้ ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงปฏิบัติตาม จากนั้นฉินเฟิงก็เห็นมันและพ่อบ้านเฒ่าก็ขังหญิงสาวไว้ในตู้เสื้อผ้าของห้อง สี่ร้อยสี่ ล็อกและทำลายกุญแจ ก็แต่ทำไมกุญแจนี้ถึงอยู่ในมือคนในกระจกล่ะ คินเฟงก็คิดแปลกเช่นกัน ในเวลานี้คินเฟงก็เดินไปเช่นกันและคินเฟงก็ค้นพบสิ่งหนึ่งนั่นคือวิดีโอนี้หายไปอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ฉินเฟิงกลับมาที่ห้อง สี่ร้อยหก อีกครั้ง ก็ดูเหมือนว่านี่จะถึงเวลาต่อสู้กับผู้หญิงคนนี้แล้ว มันคือวิญญาณที่ทรงพลังไม่ใช่เหรอ ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็เดินออกจากห้อง สี่ร้อยหก แล้วล็อกประตูจากด้านนอก จากนั้นฉินเฟิงก็เดินเข้าไปในห้องของเขาเอง สี่ร้อยสี่ และในขณะเดียวกันก็ล็อกประตูของตัวเองด้วยแบ็คแฮนด์ จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็หยิบกระจกที่ชายในกระจกมอบให้เขาออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นจึงเปิดตู้เสื้อผ้าในห้อง สี่ร้อยสี่ ทันทีที่ฉินเฟิงเปิดตู้เสื้อผ้า เขาก็เห็นใบหน้าของผู้หญิงหน้าซีดคู่หนึ่ง ใบหน้าและดวงตาของผู้หญิงคนนี้เป็นสีแดงเลือด แม้ว่าอารมณ์จะเปลี่ยนไปอย่างมาก แต่คินเฟงยังสามารถบอกได้ว่าหญิงสาวตรงหน้าเธอคือคนที่เสียชีวิตในฉาก ซี จี ในเวลานี้คินเฟงจึงก้าวถอยหลัง แต่เมื่อฉินเฟิงก้าวถอยหลังผู้หญิงหน้าซีดตรงหน้าเขาก็ลอยออกมาทันที เธอเหยียดมือออกและบีบคอของคินเฟงต่อหน้าเธอ ฮึฉินเฟิงสูดจมูกอย่างเย็นชาทันที จากนั้นเหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอย่างดุเดือด ตีข้อมือของหญิงสาวแล้วคว้าเธอไปที่คอของฉินเฟิงแล้วสะบัดมือของเธอออกไป จากนั้นฉินเฟิงก็ยกมือขึ้นทันทีและหัวใจแห่งองค์ประกอบทั้งห้าในมือของเขาก็กระแทกหน้าอกของหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างดุเดือด ดูเหมือนว่าฉันจะสูญเสียสติไปโดยสิ้นเชิง หนึ่งจุดหนึ่ง ฉินเฟิงยกมือขึ้นอีกครั้งและในเวลาเดียวกันชั้นของเปลวไฟก็ปรากฏขึ้นบนมือของฉินเฟิง ในเวลานี้มืออันลุกเป็นไฟของคินเฟิงจับหญิงสาวตรงหน้าคอของเธอโดยตรง คลื่นนี้คลื่นนี้เรียกว่าการต่อต้านลูกค้า ภายใต้เปลวไฟในมือของคินเฟิงวิญญาณที่อธรรมของหญิงสาวก็เริ่มส่งเสียงหอนอย่างโศกเศร้า อย่างไรก็ตามในฐานะปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้งห้า ฉินเฟิงมีวิธีจัดการกับสัตว์ประหลาดวิญญาณเหล่านี้ซึ่งมีความต้านทานทางกายภาพสูงมาก ด้วยหมัดของคินเฟิงเปลวไฟก็ลุกโชน ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวก็ถูกบังคับให้กลายเป็นเถ้าลอยทันที ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สอบสวนต่อไป โอเคฉันจะช่วยคุณเอง หลังจากพูดอะไรบางอย่างอย่างไม่เป็นทางการ ฉินเฟิงก็ยกมือขึ้นและทำลายภาพหลอนของหญิงสาวจนหมดสิ้น จากนั้นคินเฟงก็ตรวจสอบสิ่งของที่หญิงสาวทำหล่นลงมาด้วย มันดูไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นลูกบอลขนาดเล็ก และพลังที่มันปล่อยออกมาค่อนข้างต่ำ อย่างน้อยคินเฟงก็รู้สึกว่ามันมีพลังงานน้อยมาก ชื่อ วิญญาณ เกรด ปกติ ประเภท เกี่ยวข้องกับละคร ผลกระทบ ให้คำแนะนำแก่คุณ คำอธิบาย นี่คือลูกบอลวิญญาณที่แปลกประหลาด คาดว่ามีความทรงจำของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนั้น ซึ่งคุณสามารถกระตุ้นได้ในพล็อต ศูนย์ห้า ต่อไป แต่ในขณะนี้ฉินเฟิงก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแปลกๆดังมาจากต่อหน้าต่อตาเขา ฉินเฟิงมองดูเวลาและตระหนักว่าควรถึงเวลาเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยง ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็วางสิ่งของในมือของเขาทันทีและยัดมันลงในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา จากนั้นจึงปิดห้องหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ของเขาด้วยความเร็วที่เร็วที่สุด ในเวลานี้มีคนมาเคาะประตูห้องของคินเฟง จากนั้นคินเฟงก็เปิดประตูด้วยเพียงเพื่อจะพบว่าอัศวินในชุดเกราะที่ค่อนข้างแปลกได้เข้ามาแล้ว ในเวลานี้อัศวินจึงกล่าวด้วยความเคารพ งานเลี้ยงพร้อมแล้วกรุณาไปเข้าร่วมตอนนี้เลย อืม ฉินเฟิงก็พยักหน้าเช่นกันจากนั้นแสร้งทำเป็นไม่สนใจมากเกินไป เพียงเปลี่ยนอัศวินที่อยู่ตรงหน้าเขาขณะที่เขาเดินผ่านไป และ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันในห้อง สี่ร้อยห้า ก็เดินออกจากประตูและเดินตามคินเฟงไปยังสถานที่จัดงานเลี้ยง งานเลี้ยงดำเนินไปจนดึกดื่น และหลังจากที่คินเฟงและ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันกลับมาที่ห้องเพื่อนอนหลับวันรุ่งขึ้นก็มาถึง ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นคินเฟงและ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันยังคงมาต่อพระพักตร์กษัตริย์ ในเวลานี้ฉินเฟิงยังเห็นว่าด้านหลังปราสาทมีกำแพงเมืองชิ้นหนึ่งกำลังได้รับการซ่อมแซมโดยคนงานบางคน ยามที่อยู่ด้านข้างยังสังเกตเห็นว่าคินเฟงกำลังมองไปที่นั่นดังนั้นเขาจึงพูดกับคินเฟงว่านี่คือสถานที่ที่นกตัวใหญ่ทำลายมาก่อน มันแย่มากจริงๆ หลังจากพูดจบยามก็มองไปที่ไปเฟิงหวานซึ่งอยู่ข้างๆฉินเฟิงและพูดว่าคงจะดีไม่น้อยหากผู้กล้าสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ได้ เราไม่สามารถทนต่อการโจมตีของนกตัวใหญ่ได้อีกต่อไป กา หลังจากได้ยินสิ่งที่ยามพูดวูจิไปเฟิงวานก็ตบหน้าอกของเขาทันที ราวกับว่าตกลงกับยามที่อยู่ตรงหน้าเขา และดูเหมือนว่ายามจะเข้าใจสิ่งที่ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันพูดและพูดทันที ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณ อย่างไรก็ตามคินเฟงไม่สามารถเข้าใจภาษากบของ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันได้เลยและเขาไม่รู้ว่าทำไม เอ็น พี ซี เหล่านี้จึงสามารถเข้าใจภาษากบได้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้พูดภาษากบด้วยตัวเอง แต่หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วคินเฟงก็ยังไม่ดำเนินการต่อไป คงจะน่าอายเกินไปหากเปิดเผยว่าเขาเป็นคนเดียวที่ไม่เข้าใจภาษากบ กล่าวโดยสรุปคินเฟงและ ดับเบิลยู จี ไบเฟงแวนของเขาเดินไปตามถนนสายนี้และในไม่ช้าก็มาถึงประตูพระราชวังที่กษัตริย์ประทับอยู่ ยามที่เป็นผู้นำทางกลับมาหลังจากถามไม่นาน ฝ่าบาทฝ่าบาททรงเชิญท่านเข้ามา ยามกล่าวทันที ตกลง ฉินเฟิงพยักหน้า คอรากอ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันที่อยู่ข้างๆเขาพูดภาษากบตามปกติ หลังจากนั้นคินเฟงและ ดับเบิลยู จี ไบเฟงแวนของเขาเองเดินเข้าไปในพระราชวังและเข้าเฝ้ากษัตริย์องค์เก่า หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน ฉินเฟิงก็พบว่าราชาผู้เฒ่าตรงหน้าเขาดูซีดเซียวยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามทันใดนั้นคินเฟงก็จำสิ่งหนึ่งได้ในเวลานี้นั่นคือดูเหมือนว่าเขาจะได้พบกับชายผู้กล้าหาญอีกคนที่หลบหนีอยู่ในหมู่บ้าน ใช่หลังจากทำงานนักสืบและงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้คินเฟงก็ลืมทุกสิ่งที่เขาพบก่อนหน้านี้ไปโดยสิ้นเชิง ดูเหมือนนะว่างานนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลย แต่ตอนนี้ฉินเฟิงยังจำได้ว่าจริงๆแล้วยังมีชายผู้กล้าหาญและคนรับใช้ของเขาอีกคนหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปที่นี่ด้วย คินเฟงต้องปล่อยให้ฮีโร่ของเขา ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันฆ่าสัตว์ประหลาดนกตัวใหญ่ก่อนและนำเจ้าหญิงกลับมาไม่เช่นนั้นจะถือว่าล้มเหลว อย่างไรก็ตามคินเฟงก็รออยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วเห็นว่าในที่สุดกษัตริย์ก็ฟื้นจากความสับสนวุ่นวาย และในเวลานี้กษัตริย์มองไปที่ ดับเบิลยู จี ไบฟิงวันตรงหน้าเขาและพูดว่าเขาสมควรที่จะเป็นฮีโร่ที่ทรงพลังในตำนานจริงๆเขาแข็งแกร่งและพิเศษมากตอนนี้ฉันเสียสติอีกแล้ว ฮิฮิ ชินเฟิงพูดจากด้านข้างอย่างไร้คำพูดเล็กน้อย เอาละตอนนี้ฉันกังวลมากแล้วคุณต้องไม่ลืมว่าลูกสาวของคุณยังคงอยู่ในมือของสัตว์ประหลาด ใช่แล้วสหายของฮีโร่คนนี้พูดถูก กษัตริย์ยังตรัสทันทีราวกับว่าเขาไม่สนใจเกี่ยวกับชีวิตหรือความตายของลูกสาว